หลังจากที่ครูเต้ยอภิวัฒน์เนี่ยค่ะคุณผู้ชมได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงเรื่องประเด็นการเลี้ยงดูบุตรที่ผ่านมาไม่เคยปฏิเสธความรับผิดชอบเลยและยังบอกอีกนะคะว่าหากไม่สามารถหาข้อยุติร่วมกันได้เห็นควรปล่อยให้ศาลนะคะเป็นผู้พิจารณาเพื่อความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายต่อมาค่ะทางด้านของขนมศศิกานต์นะคะอดีตภรรยาของครูเต้ยก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความนะคะเช่นเดียวกันโดยก็ระบุข้อความนะคะบน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของเธอค่ะโดยก็นะคะข้อความที่เราขึ้นกันมาบนหน้าจอนี้เลยบอกนะคะว่าคำถามนะคะจะพาไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ขอหารค่าตั๋วของลูกหน่อยนะวงเล็บนะคะที่บอกว่าจริงๆเนี่ยจ่ายค่าตั๋วไปครบแล้วแค่อยากฟังคำตอบเท่ากับเงียบนะคะแล้วก็คำถามนะคะเซ็นยินยอมให้หน่อยนะจะพาลูกไปเที่ยวถ้าเกิดต้องเซ็นนะคะก็เท่ากับนะคะให้จดรับรองบุตรก่อนสิจะเซ็นให้แล้วก็คำถามนะคะของขวัญวันเกิดลูกล่ะแล้วก็เท่ากับนะคะว่าลูกเนี่ยยังเล็กยังใช้ไม่เป็นหรอกนะคะพร้อมกับมีข้อความทิ้งท้ายด้วยนะคะที่บอกว่าอาลืมคุณผู้ชมตามโพสต์ที่เราขึ้นกันมานี่แหละและทางด้านฝั่งของขนมศศิกานต์เองเธอก็ได้ไปคอมเมนต์นะคะใต้โพสต์ดังกล่าวนี้ของเธอต่อด้วยค่ะซึ่งก็มีข้อความนะคะที่บอกว่าคำถามที่สองก็รู้อยู่นะคะแค่อยากฟังคำตอบเฉยๆเหมือนกันค่ะไม่วายนะคะทางด้านฝั่งของภูผาเพื่อนสนิทของขนมศศิกานต์ก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะคะบอกว่าเงินค่าอาจจะไม่ได้เยอะจนเดือนละแสนแต่ค่าสามารถ support นะคะค่ากินของลูกเองได้แน่นอน support ในวันสำคัญในวันพาเที่ยวได้ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตนี่แหละแห่เข้ามากดไลค์กันแบบรัวๆคุณผู้ชมภายหลังจากที่ขนมศศิกานต์นะคะออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้และต่อมาค่ะทางด้านของทนายพัฒน์นะคะที่เป็นทนายให้กับขนมศศิกานต์ค่ะก็ได้มีการออกมาอธิบายนะคะเกี่ยวกับเรื่องของค่าเลี้ยงดูตามใบเสร็จคุณผู้ชมอะยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของทนายพัฒน์กันค่ะ
ประเภทจ่ายค่าเลี้ยงดู นะครับตามใบเสร็จนะครับตามใบเสร็จ นะครับคุณผู้ชายหลายท่านอาจจะนะครับอยากจ่ายค่าเลี้ยงดูนะครับลูกนะครับอยากจ่าย นะครับอยากจ่ายมากนะครับแต่ว่าขอตามใบเสร็จได้ไหม นะครับคือมันมันถามว่ามันผิดไหมมันก็ไม่ได้ผิดหรอกนะครับตามใบเสร็จนะครับแต่นะครับเราต้องเข้าใจสภาพในในความเป็นจริงนะครับว่ามันจะต้องมาเก็บใบเสร็จกันไหมนะครับถึงจะมาเบิกจ่ายจากคุณผู้ชายได้ นะครับแหมผู้ชายก็ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับแล้วก็มีหลายคู่หลายเคสมากที่เป็นแบบนี้ นะครับแหมหยุมหยิมซะทุกเรื่องเลยนิดๆหน่อยๆก็ต้องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับกลัวผู้หญิงเอาเงินไปใช้นะฮะซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยนะครับมันมันไม่ได้อะฮะเนาะเข้าเซเว่นต้องเก็บใบเสร็จเซเว่นไหมนะครับสามวันสี่วันใบเสร็จจางไปแล้วนะฮะต้องมานั่งแจงบัญชีต้องมานั่งแจงตัวเลขค่าอันนั้นเหมาะสมไหมค่าอันนี้เหมาะสมไหม นะฮะไม่ต้องทำอะไรแล้วครับถ้าจะมาเอาตามใบเสร็จตลอดอ่ะนะสมมุติว่าอยากจ่ายเดือนละห้าหมื่นเดือนละแสนหนึ่งก็จ่ายมาเลยนะครับจ่ายเป็นเงินสดมาส่วนเขาจะจ่ายนะครับใช้จ่ายอะไรยังไงก็เรื่องของเขาเหอะก็ปล่อยคุณแม่เขาบริหารจัดการเถอะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องคุยกันกำชับกันว่าเอ้ยถ้าเหลือนะเอาเข้าบัญชีไว้นะเออถ้ามันไม่พอนะก็เบิกเกินได้อะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันด้วยเหตุและผลแต่ไม่ควรจะมาคิดหยุมหยิมต้องตามใบเสร็จอย่างนั้นอย่างนี้อะไรมาชี้แจงอ่ะนะครับเขาก็มีหน้าที่ของเขานะฮะเขาเสียเวลาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าก็หมดไปเยอะแล้วนะครับไม่ต้องไปคิดหรอกครับว่าเขาจะไปใช้การอย่างอื่นนู่นนี่นั่นนะครับบางทีมันก็ต้องเชื่อใจและก็ไว้ใจ อดีตภรรยาด้วยหรืออดีตเมียด้วยนะครับเนาะแล้วเขาก็เสียเวลาในการที่จะมาเลี้ยงดูลูกเขาก็ยอมเสียสละในส่วนหนึ่งแล้วนะครับให้เข้าใจกันนะครับอย่าไปอะไรทุกเม็ดทุกหน่วยเลยครับมันทำให้ทะเลาะกันเสียเปล่าๆนะครับ